ดีครับ สวัสดีกันหน่อยสวัสดีอะไรนะ นี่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 มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น่าจะเพิ่งออกจากไข่ไม่นานเท่าไหร่ กอดแน่นเลยครับ มีหลบกล้องด้วยนะมีหลบกล้องด้วยนะเนี่ย ไหนขอเอ้ยหันมามองหันมามอง จุ้มเหม่งกันหน่อยดิ เฮ้ยมองกล้องมองกล้องเอ้ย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 เข้าไปไหน ขยายวะ จะหนีไหมจะหนีไหม กลัวไหมเนี่ยกลัวไหม หลบกล้องหลบกล้อง หลบมุมหลบมุมหลบมุม หลบมุมเอา กอดแน่นเลย <laughs> ช่วงนี้จะมีกิ้งก่ามาไข่แล้วก็เอาไข่ มาขุดหลุมตรงกระถางต้นไม้เราเนาะแล้วก็ หยอดไข่ลงไปมีอยู่วันนั้นน่ะ ศุกร์โน้นน่าจะ2 อาทิตย์ได้แล้วล่ะตั้งแต่วันศุกร์2 สัปดาห์ที่แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นตัวหรือยังนะอันนั้นนะรุ่นนั้นอะ ไปไข่ในกระถางต้นไม้เรา หลายครั้งแล้วนะคะชอบไข่ตามกระถาง กอดกิ่งแน่นเลยนะลูกเนาะ จ้าเอกันอาจ้าเออาจ้าเอ <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักดีอ่ะ ไอ้หลบมุมหลบมุมอุ้ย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  <laughs> มาละเขินแย่ละไปแล้วนะสวัสดีครับ